ได้หรือเปล่ากับคนมีระเบียบ
ไม่ได้
อืม
อืม
อันนี้ฉันชอบนะ
อร่อย
เปรียบเค้กเป็นประเภทของผู้ชาย
เริ่มอันแรก Be My Cupid
Be my Cupid
ก็เปลี่ยนเป็นผู้ชายแบบหวานหวานโรแมนติกมีของทุกเทศกาลให้เราอะไรอย่างงี้เป็นผู้ชายที่ไม่หวานเลี่ยนจนเกินไป เพราะว่ามันมีครีมชีส มีความเปรี้ยวๆ เค็มๆครบทุกรสชาติ
อืม
แถมกลิ่นหอมด้วย
เออ อยากชิมเลยเนี่ย หนุบหนับอ่ะ
เห็นภายนอกจะดูแข็งๆ แต่ข้างในคือแบบจิตใจดี เป็นคนนุ่มนวล
อืม ดูมีความรักสุขภาพ ก็ชอบนะ ชอบไหม
ชอบ
เข้มเข้มแต่ว่าแอบแฝงไปด้วยความอ่อนโยน
เพราะว่ามีสตรอเบอรี่มันดูอ่อนโยน
เพราะมี
เฮ้ยถ้ามีกล้ามหน่อยต้องไปแนวยุโรป
ดู healthy ดูแบบยุโรป
ยุโรปเป็นหนุ่มยุโรป
อันนี้ อันนี้เป็นหนุ่มยุโรปเหรอวะ ดูมีความมินิมอลอะ
อ่ะหนุ่มญี่ปุ่นเขาเป็นไงมีกฎระเบียบ
อยู่ได้หรือเปล่ากับคนมีระเบียบ
ไม่ได้
เพราะเราไม่มีระเบียบ
อืม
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 อันนี้ฉันชอบนะ
อร่อย
มีความเข้มอะแฝงความเปรี้ยวให้ผ่านค่ะ
ผ่านค่ะ
เปรียบเทียบกับบลูเบอร์รี่ชีสเค้กเป็นผู้ชายจะเป็นประเภทไหน ไม่หวือหวา ดูมีเยอะอะ <laughs> ดูจะได้ทุกที่อะดูไม่แปลกอะดูคาดเดาได้ ไม่ใช่ type ที่แบบเดาใจไม่ออกอะ get ปะ
เออ
ชอบไหมชอบเป็นคนชอบคนที่คาดเดาได้ไหม
ไม่ชอบอ่ะ <laughs> เราแบบอยากได้แบบหวือหวา ป่ะอะชอบ bad boy ป่ะ
ไม่ชอบ bad boy
เอาจริงเหรอนี่ชอบอ่ะ
bad boy มันน่า attractive พอเราเห็นตอนแรกอะเขาจะมีความมั่นใจ เขาจะแบบมีเสน่ห์แต่ว่าไม่น่า
อ๋อ
work ถ้า long term แต่ไม่ชอบธรรมดาไป
อืมไงเราชอบเราชอบ red flag เราชอบแบบคาดเดาไม่ได้